ยินดีต้อนรับสู่รั้วนนทรีของเรา ที่นี่นิสิตมารวมตัวกันเพื่อเรียนรู้พัฒนาตนเอง และสร้างสรรค์วิถีชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ชีวิตในรั้วนนทรีแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่การเรียนการสอน เรามอบประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยชีวิตที่สดใส ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงทั้งด้านการเรียนรู้และตัวตนของนิสิต ห้องสมุดทันสมัยของเราเป็นสถานที่ที่เงียบสงบสำหรับการศึกษาและการวิจัยที่มุ่งมั่น สำหรับผู้ที่ต้องการความรู้สึกกระฉับกระเฉง เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านกีฬาที่ทันสมัย เช่น สนามบาสเกตบอล เส้นทางจักรยานรอบมหาวิทยาลัย สระว่ายน้ำ และฟิตเนส เมื่อถึงเวลาผ่อนคลาย ที่รั้วนนทรีของเรามีร้านคาเฟ่ภายในวิทยาเขต ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่น เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ รั้วนนทรีของเราเป็นบ้านของชมรมและองค์กรต่างๆ ที่มีความหลากหลายตามความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทย ดนตรีสากล ชมรมที่เกี่ยวข้องทางด้านวัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาค หรือการบำเพ็ญประโยชน์ภายในชุมชน นิสิตทุกคนจะได้พบกับผู้คนที่มีจุดหมายเดียวกันภายในชมรมนั้นๆ ตลอดทั้งปี รั้วนนทรีของเราจัดกิจกรรมที่น่าตื่นเต้น เช่น โครงการก้าวแรกสู่ศาสตร์แห่งแผ่นดิน เปิดโลกกิจกรรม นนทรีเกม ให้โอกาสสำหรับความบันเทิง การเรียนรู้ และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม รั้วนนทรีของเราไม่เพียงแค่เป็นสถานศึกษา แต่เป็นสถานที่ที่สร้างความทรงจำ สร้างมิตรภาพที่ยืนยาว และเป็นสถานที่ที่เปลี่ยนชีวิตของนิสิตไปสู่เส้นทางที่ดีกว่า เข้าร่วมวิถีชีวิตที่หลากหลายที่มหาวิทยาลัยของเรา เพื่อค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของนิสิต หากต้องการข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยของเรา และวิถีชีวิตที่น่าตื่นเต้น สามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage ของกองบริหารการศึกษา